แต่ช่างมาแล้วผมเปิดแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน สองคนก็พอมาร่วมลุ้นไปกับผม วันนี้จะมาเปิด โกฮังกาชานะครับ หวังว่าจะมาโดยเร็ว ในดูซิว่าในตู้มีใครบ้าง นี่คือโกฮังตัวใหม่ ถ้ากง skill ก็คือเฮ้ย เออเนี่ยอ๋อนี่มันไม่ใช่ lead lead คือนาแม็กบวกคีสี่ร้อยห้าสิบก็ไม่ค่อยเยอะดิ ตัวอื่นดีกว่าตัวอื่นบวกร้อยร้อยเจ็ดสิบ แต่มันไปได้ lead ของอะไรเนี่ย Blood of Master ได้ผมนี่อึ้งเลยนะมาดีมาแน่นอน เนี่ยตัวนี้ผมก็อยากได้โกฮังข้างตู้เออเขาบอกว่ามันดี เออสองตัว กีนิวรูปน่ารักดีว่ะ อันนี้เอามาเก็บไว้เป็นคอลเลกชันก็ได้ตัวนี้ก็เอามาปลดทางก็ดีแต่ตัวนี้อยากได้ อยากได้ตัวนี้เขาบอกว่าดีมาก ก็เลยอยากจะมีไว้ในทีมสักตัว นั้นไม่น่ามีอะไร ไม่มีอะไร โอเค ลุยลุยลุย มันติแรกครับ ไม่ต้องมีสูตรแล้วนะ ไปเลย มาแล้ว อุ้ย โกฮังวัยรุ่นมา ผมว่าเกือบว่ะเนี่ย อุ้ยแต่สีลุ้งอยู่นะ ระยะสี่หรือเปล่า <sighs> เกลือ เกลือโคตรอันนี้ ทรัง ทรังอะไรก็ไม่รู้ ใครอะ โคตรเกลือเลย โอ้โห กดทาง สองตัว โอ้โห อันนี้คือการันตี น่าจะการันตี เขาเรียกอะไรนะ ฟิวเจอร์ฟีเจอร์ เฮ้ยหมายเลขสิบเจ็ดสิบแปดมาวะ สีลุง สยาสี่หรือเปล่า ไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งเลย โคตรกาก ดูมันมาดิ นี่ตัวในตู้อยู่นะ เฮ้ย อันนี้ไม่เป็นพวก Android เนี่ย อะไรอ่ะ นี่ไอ้ทำได้สุดเลยเว้ย มีสี่ตัวด้วย ชิลเลย ฟรีเซอร์ แล้วก็ บารัต นี่ก็ทำสุดเดิมกัน มีตัวแรกเลย ล็อกเลย ทำไมมันขึ้นซับบอนหนึ่งอีกแล้ว ไปต่อ สามครั้งอ่ะ วิเวจิต้ามา ผมว่า แอล อาร์ มาละ มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น อุ้ยบอลใหญ่ด้วยบอลนานด้วย ใคร ใคร หน้าตู้เลยเปล่า ไม่ใช่ ไอ้นี่ใครอ่ะ น่าจะไม่เคยมีเพราะไม่คุ้นรูป เฮ้ยโหตกใจ แล้วก็เฟกเอา กีนิวเหรอ เฮ้ยได้อยู่ เข้าคอลเลกชัน อามาสองตัวไป อ๋อไม่เคยมีจริงด้วยใครก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> หลุดเลนหลุดเลน เอ้ยหน้าตู้มาตัวนึงอันนี้ก็น่ารักดีนะภาพดูเท่เลย ล็อกเก็บแบบ แล้วก็ได้กีนิวตัวใหม่มา ใช่ไหมมันคือตัวใหม่ใช่ไหมหรือแค่ดูนานแล้วแต่อยู่ข้างตู้ก็ไม่รู้ โอเค ไปกันต่อ บูมาเทนชินฮังมา ไม่น่ามีอะไร อย่างเฮี้ยเลยเนี่ย อันนี้คือเกลือมากๆ อะไรอยู่วะเอ้ยดาวทองเลยเนี่ย ไปอัพ ไปต่อเว้ย เจ้าสื่อเทนจินฮังหย่ำฉามาหมดเลย สีลุง ไซย่าสี่หรือเปล่า อะไรกัน จีจี้ เบบี้ โกฮังเด็ก พีโกโล อุ้ย ก็ตัวนี้อยู่นะ อุ้ยทางไม่ปลดทาง ใช่ไหมคนคนละตัวปะ คนละตัว จะได้นี่ไปปลดทาง ซึ่งกูก็แทบจะไม่ได้ใช้มัน ไป น่าจะสุดท้ายแล้วมั้ง เฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้โห กินิวซ้ำ เชื่อเหลือเชื่อนะเนี่ย อีกสัก อีกสักสามทีแล้วกันไปเหลือแปดร้อยเพชรเลย แล้วพอละ ตู้นี้ ไม่มาก็คือไม่มานะฮะเอ้ยไอ้นี่มามันชื่อวิทย์ปะ แต่มันต้องมาแกว่งไม้เท้านะ ผมเปิดไปร้อยห้าสิบพอดองสิบปีทีเดียว ได้ไหมผมว่าแค่นี้พอละเหลือแปดร้อยพอละสี่ร้อยนี่เยอะละ อันนี้น่าจะเกลือ เกลือรับประทาน โอเคได้ปลดทางมาอีกหนึ่ง เฮ้เกลือไว้ พิกโกโลมาวะกะโกฮังมา อาจจะได้ เออาร์หน้าตู้สักตัว ดวงอย่างกากอะ เคยมีไหมวะตัวคุณคุณวะ ว่าเหมือนแบบเคยอยากได้ อุ้ย บูมา แอล อาร์ เลยนะเว้ย แต่แล้วไงกูไม่ได้อยากได้มึงนี่ ใช่ครับนี่เขาบอกว่าสิบปีน่าจะเป็นแบบว่าช่วงมกราเลย ก็คือฟาร์ม ฟาร์มเพชรเพลินๆ คาใจวะ มันเหลืออีกหนึ่งครั้งอะไรเนี่ยได้การันตีปะ ตัวดีมากครับบูมา ไม่มาสามตัวนี้ครับมันจะ แอล อาร์ มานะ ไซยะสี่หน่อยดิ เฮ้ย ไซยะสามไซยะสามก็มีลุ้นอยู่นะ ได้ไหมคิดว่าได้ไหม โกฮังมาแก โหตัวในตู้ กากนะเนี่ยถือว่ากากนะเนี่ย นี่ถามจริงนี่คือ นี่คือหน้าตู้ที่มึงให้กูนะ โอเคคงต้องพอแล้วล่ะเยอะละ ไม่มาว่ะ เสียดายว่ะ เชื่อ เสียดาย ได้มาหลายตัวเลยยกเว้นมัน ได้อย่างนั้นก็ได้ไอ้แก๊งกีนิวมาตัว ได้มาสองตัวด้วยซ้ำ ทำยากไหม ยี่สิบเอ็ดน่าจะเท่ากันปะสามห้าเอออันเดียวกัน ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ไม่รู้จะทำไปทำไม ตอนนี้ เชี่ยเอ้ย อีกร้อยเลยครับ <laughs> เดี๋ยวไปเสียดาย ฟาร์มใหม่ได้ด่านเยอะ มันอาจจะมานี้ก็ได้นะพลังของคนไม่ยอมแพ้ นี่ไง แอล อาร์ มาแล้วนี่ไง พลังของคนไม่ยอมแพ้นะครับ เริ่มไหล <laughs> มาแน่บอกเลย รอบเนี้ย ขอสักตัวหัว ไอพิโกโลตัวนั้นยังไม่มาเลยนะเว้ยไอพิโกโลที่ผมอยากได้ โอ้ยเลยตัวที่นี่มาอะไรเยอะแยะ เฮ้ย อยากได้ตัวเนี้ย โหยแม่งมาช้าไปนะ ถ้าแม่งมาช่วงก่อนหน้านี้นะ ฟินเลย ในช่วงที่ผมกำลังเล่นใน ตัวตัวใหม่เรียกว่าอะไรวะไอตัว อี ซี เอ Super อี ซี เอ ฟรีเซอร์ต้องการมาก ดูเกลือมาก ผมอยากได้พิกโกโลตัวนั้นน่ะ พิกโกโลตัวนั้นก็ไม่มา อันนี้จะสุดท้ายจริงๆละ มันหมดไอ้สองรอบที่การันตีฟีเจอร์ โอเค รู้กันไว้ สุดท้าย สุดท้ายแบบของจริงแล้วไม่งั้นจะเปลืองเพชรเกินไป ต้นคลิปบอกสองร้อยเพชร กูเปิดยับ ใครใคร เฮ้ยเหี้ย กูอยากได้มึงมากเลย เอ้ยนี่มันต้องดีแน่เลยมายับเลยอ๋อมีแล้วด้วย ถ้าถามว่ามัน แอล อาร์ มาพึบพับไหมก็ พึบพับ พอ พอ เราไปฟาร์มไอ้นั่นกันต่อดีกว่า เปลี่ยนรูปโกฮังไม่มา เฮ้ยเศร้าอ่ะ ได้ไปกี่เหรียญเนี่ยร้อยยี่สิบเปิดไปสิบสองครั้งอ่ะ โอ้ หกร้อยเพชรอ่ะ ไม่มา แม่งไหลจริงว่ะ แม่งคือการเผาเพชรดีๆนี่เอง ได้เหรียญทำอะไรได้ แลกเป็นเหรียญเหลืองได้เฮ้ยสองร้อยหรอน้อยจังวะ <laughs> เฮ้ยสองร้อยเองเหรอวะ แปดโลสี่ร้อยเพชร เหลือสองร้อยแปดสิบ อืม จัดไปดีวะ จัดไปดีวะ เอาการันตีไปแปดร้อย ฟินฟินตัวนี้ มาแล้ว มาแล้วไม่ต้องเปิดแล้ว มาละ แปดโล สี่ร้อยเพชรเหลือสองร้อยกว่าเพชร จริงไหลยาวจนการันตีเลยทีนี้ เฮ้ยได้โกฮังตัวนี้ อยากได้พอดีเลย หน้าตู้หล่อๆ ไม่น่าเชื่อไหลยาว เฮ้ยตัวนี้ก็เหมือนจะดีนะเก็บไว้ เอาได้โกฮังมาอีกตัววะ เนี่ยงั้นกูต้องปั้นอีกเพียบ ตัวใหม่ๆ สองร้อยไม่มีอยู่จริงใช่ไม่มี ไปเรื่อย ไปเลยชิวๆ มีด่านให้เก็บอีกเพียบ อุ้ยทั้งผมยาวอ่ะ หน้าเหมือนยอดวีสแลมเลย นี่สามละ ไอ้นี่มานะมันไม่เคยมาควงกระทะให้ผมดูเลย และไม่เคยมีมิติลึกลับให้ผมเห็นเลย เฮ้ยกระจกแตกว่ะเฮ้ยเป็นไปได้นะกันควงกระทะเนี่ย เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย ตัวนี้ปะที่ผมอยากได้ ยี่ได้แล้วไอ้สัตว์ ทำ อี ซี เอ ได้เลยด้วย มันไม่ยอมมาง่ายไงโกฮัง การันตีนุ่มๆเฮ้ยเดี๋ยวดิ เออผมเปลี่ยนรูปเดิมอ่ะโอเค โอ้โหอะไรวะเนี่ย มันเกลือจริงๆเลย อะไรวะไอ้ตัวอะไรเนี่ย ไม่เคยมีเลย ไปต่อ วู้ฮู้ อุ้ยอุ้มเมียมาเลย เอาว่ะ ผมเพิ่งเคยเห็นน่ะตั้งแต่กลับมาเล่นน่ะไอแอนิเมชันน่ะ ได้ปะ มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น โอ้มันไม่ไซยาสี่ว่ะเอ้ยมันไม่ไซยาก็อดว่ะ มาดูกันว่าได้ใคร ไอที่นี่แน่เลย น่าจะไม่ได้แล้ว หน้าตู้มาแล้ว แม่ น่าเศร้าใจ อุ้ย ใช้ได้ ไอ้นี่จะดาวลุงอะไร ซูเปอร์เบบี้ ได้ปลดทางอีกอันหนึ่ง การันตีจริงเลย เหรียญที่มีไม่เคยทำให้ผิดหวัง จะต้องครบให้ได้ ไซยะสาม ไซยะก๊อต เฮ้ย ตัวนี้ผมอยากได้ ผมยังไม่เคยมี เฮ้ย สาม แอล อาร์ แต่ โกฮังไม่มา โกฮังกูได้ไปสามตัว โอ้ยนี่ผมอยากได้พอดี เออเอาไปไปปั้นปั้นเพลินๆที่เหลือเชื่อไอ้ เชี่ยไปไปได้ ขาดอีกรอบปะ หกสิบ มันเท่าไหร่ร้อยแปดสิบ ถ้าถ่ายยี่สิบเดี๋ยวเช็คให้ชัวร์ โอเคสองรอบสุดท้าย จบจบกันไป หรือจะได้ปั้นโกฮังหล่อๆนี่ การันตีเฮีย ฟิวชั่นเลย ฟิวชั่น ผมฟ้าบ้างอีผมทองอยู่นั่นน่ะโอ้ไม่ผมฟ้า อุ้ยแต่ได้ได้ แอล อาร์ อีกแล้ว แต่ไม่รู้ใคร แอล อาร์ มาเยอะจริง ถึงได้โกฮังกูก็เปิดเอาการันตีจริง กูกูกินละ แม่งไม่ให้กูหรอกวันเนี้ยมันให้กูการันตี กูได้ แอล อาร์ ใหม่เพียบ ตัวนี้ก็ยังไม่เคยมี เฮียมันหลุดหลุดมัน จะหมด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กูได้ตัวใหม่ๆใช้เพียบเลย การันตีละนี่ครบละ ขอบคุณเกมมากนะครับที่ เห็นว่าเรามีเพชรเยอะก็เลย ให้เราใช้ให้หมดเลย ถ้าโกฮังมานี่เราจะต้องรู้สึกยังไง รู้สึกดีใจอ่ะ นี่ไงโกฮังมาจริงเลย ไม่ใช่ เป็นไอ้หนุ่มคนนี้ สุดท้าย ใช่ปะ จืดมาก พี่เพิ่งย่อยโกคูไดมา เดี๋ยวมันคงมีให้ฟาร์มแหละ เดี๋ยวคิดเยอะ ยังไงมันก็ต้องแจกให้ดาวลุง ได้มาแล้วโอเควันนี้เรามาเอากับปัจจุบันก่อนแล้วกันถ้าเราลืมไปแล้วเราก็ช่างมัน ได้แล้ว